ให้ใครไม่ว่าใครถูก
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผม เช่นเคยฮะ กับแอป Doo Ads นะฮะ อ่า ผมจะมาอัปเดตว่าวันนี้ผมได้เท่าไหร่ฮะ วันนี้ผมมีเงิน สองร้อยเก้าสิบห้าบาทจุดหกสิบสองสตางค์แล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็ สามวันนะครับ จากครั้งที่แล้วนะฮะ ที่ รีวิวให้ดูไปมี สองร้อยสิบแปด บาทฮะ เพิ่มมา ประมาณเกือบเกือบแปดสิบ บาทแล้วนะฮะ สามวันฮะ กับเพื่อนๆคนไหนฮะ ที่มาดูเป็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกฮะ อยากจะหาเงินเข้าโทรศัพท์แบบฟรีๆแบบนี้ฮะ เอ่อ โหลดกันได้ที่ Google Play Store เลยนะฮะ จากนั้นก็ใส่รหัสนี้ไปเลยฮะ สอง คิว เค ยู เค หนึ่ง นะฮะ ย้ำต้องรหัสนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เงินฟรีๆนะฮะ ในครั้งแรกฮะ ใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ฮะ ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบกดไลค์กด Subscribe ไปเลยนะฮะ คราวหน้าจะได้ไม่พลาดคลิปเจ๋งๆที่ผมจะนำมาลงให้เพื่อนๆรับชมนะฮะ